เคยมีคำถามไหมครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือสักวันละกี่เล่มดี หรือเดือนละกี่เล่มดีนะ ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณพัฒนาตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าคุณเคยอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่าคนสำเร็จทุกคนเนี่ยล้วนเป็นคนอ่านหนังสือ ไหมแล้วเขาจะบอกว่าโหอย่างบิลเกตนะครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กอีลอนมัสก์ ใครก็แล้วแต่เนี่ยโอ้อ่านหนังสือแบบเดือนหนึ่งสี่ห้าเล่มเลยทีเดียวนะฮะมีการแนะนำหนังสือนั่นนู่นนี่ที่เราควรอ่านนะฮะเต็มไปหมดเลย อ๋อแล้วทีเนี้ย ด้วยความที่เราเนี่ยครับก็อยากอาจจะอยากประสบความสำเร็จแบบเขาเนาะมีเขาเป็นต้นแบบมีเขาเป็นไอดอลนะฮะก็หาหนังสือมาอ่านบ้างครับอ่านเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะหรือบางทีอาจจะไม่ได้อ่านด้วยซ้ำนะครับซื้อมานะฮะซื้อมาเพื่อหวังว่าจะได้อ่านให้มันเยอะแบบเดียวกันกับเขานะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นสายดองหนังสือนะซื้อหนังสือมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ หลายๆเล่มเนี่ยเรียกว่าทำหน้าที่ของมันตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาแล้ว <laughs> ก็คืออะไรฮะคือซื้อมาก็ฟินแล้วฮะรู้สึกว่าเหมือนได้รู้อะไรบางอย่างแล้วนะครับแล้วก็พอใจแล้วนะครับดีไม่ดีเนี่ยพอไปผ่านไป เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเดือนๆเนาะ แล้วเจอปกนั้นอีกทีเนี่ยดีไม่ดีไปซื้อใหม่อีกรอบนึงด้วยนะฮะเพราะว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเลยอยากรู้มากเลยนะฮะแต่เคยซื้อไปแล้วไงแต่ไม่ได้อ่านนะครับ <laughs> ก็อาจจะมีแบบนี้บ้าง ทีนี้อ่ะเรื่องที่จะคุยเรื่องที่จะชวนคุยเรื่องที่นะครับก็คือว่าเออแล้ว เราเนี่ยจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือมากน้อยขนาดไหนกันแน่ นะมันถึงมันจะส่งผลต่อความสำเร็จของเรา ทีนี้ผมผมชวนมองแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของต้องอ่านกี่เล่มถึงจะส่งผลต่อความสำเร็จเนี่ยผมว่ามันเป็นคำถามหรือสมมติฐานที่ผิด ทำไมถึงผิด เพราะเราลืมมองไปว่าไอ้ที่เราอ่านหนังสือนั้นอะเราอ่านอย่างไรแล้วเราอ่านทำไม ซี อี โอ คนที่บอกว่าเขาอ่านหนังสือ สี่ห้า เล่มต่อเดือนนะครับอ่านเยอะๆแล้วไม่ใช่ สี่ห้า เล่มอย่างเดียวเขาอ่านบทความอะไรพวกนี้ด้วยนะ เขาอ่านทำไมเขาอ่านแล้วเขาเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเขา เพราะงานของเขามันต้องมองภาพกว้างมองภาพใหญ่มองอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาเชื่อมโยงนะแล้วเอาเอากลับไปใช้ แต่ สำหรับเรา ตอนนี้เราเป็นแบบไหน ชีวิตของเราเป็นแบบไหน งานที่เราทำเป็นอย่างไรจุดยืนของเราคือ คือจุดไหน เพราะถ้าเกิดเราไม่รู้จุดนี้ก่อนเราไม่รู้ว่าประโยชน์ของการอ่านจริงๆสำหรับเรานะไม่ใช่ประโยชน์สำหรับการอ่านที่แบบมันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตประโยชน์สำหรับการอ่านที่มันมีอยู่ตามคำพูดของคนอื่น ประโยชน์จากการอ่านสำหรับเราจริงๆมันอยู่ตรงไหนถ้าเกิดเราไม่ตั้งต้นจากจุดนี้เราก็จะหลงทางแบบการอ่านและการอ่านนั้นอาจจะนำพาให้ชีวิตของเราเนี่ยเรียกว่าหลงทางก็ได้ เพราะว่า คนเรามีรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะครับ บางคนเนี่ยเรียนรู้ผ่านการอ่าน บางคนเรียนรู้ผ่านการฟัง บางคนเรียนรู้ผ่านการลงมือทำผ่านการมีประสบการณ์ ปราชญ์ชาวบ้านหรือคนที่เก่งๆหลายคนนะครับที่อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยก็มีอยู่จริงไหม บางคนเนี่ยใช้การฟังการสนทนาการพูดคุยกัน ดังนั้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้องโฟกัสว่าเฮ้ยจำนวนหนังสือเท่าไหร่ แต่เราต้องกลับมาดูที่ฐานตัวเราเองก่อนว่าเออแล้วฐานตัวเราเองเนี่ยเราเป็นคนเรียนรู้แบบไหน เราทำแบบไหนแล้วมันโอเค เราทำแบบไหนแล้วมันสามารถเติบโตแล้วมันตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตเราได้ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า นะผมก็ search อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ลองดูเกี่ยวกับบทความเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านเยอะๆอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ก็มีบทความหนึ่งที่เขาบอกว่าเออทำไมเนี่ยการที่บอกว่า เราอ่านร้อยเล่มต่อปีนะมันก็ไม่ทำให้เราสำเร็จนะครับ เขาบอกว่าการอ่านร้อยเล่มต่อปีไม่ทำให้เราสำเร็จหรอก ถ้าเกิดเนี่ยเราเอาแต่นับแต่จำนวน แต่เราไม่ได้แบบกลับมาทบทวนว่าเราอ่านอ่านอย่างไร เออเราอ่านแบบไหนอ่ะเราเราอ่านแค่แบบอ่านแค่ไม่ได้ได้ยอดเฉยๆหรือเปล่า นะชอบด้วยจะมาโชว์เฮ้ยฉันอ่านได้กี่เล่มแล้วฉันอะไรแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้กลับมาทบทวนใคร่ครวญกับชีวิตเราจริงๆนะครับเอออันนี้ผมว่าก็เป็นโจทย์ที่สำคัญเหมือนกันนะว่าเออเราเราต้องกลับมาดูว่าเออแล้วตัวเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยเรียนรู้แบบไหน เออแล้วเวลาอ่านเนี่ยเราได้อ่านแบบแล้วเอามาใช้กับชีวิตจริงหรือเปล่านะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ได้ฟัง ดรเจมส์นะอาจารย์ของผมนะครับพูดถึงว่ายุคนี้มันไม่ใช่ยุคของการไปเรียนรู้นะฮะแต่เป็นยุคของการนำไปใช้นะครับความรู้เนี่ยมันมากมายท่วมท้นไปหมดแล้วนะครับมันไม่ใช่ยุคที่เราจะต้องแบบ พยายามแสวงหาความรู้ เยอะจนเกินไปนะแต่มัน เราต้องมีการแสวงหาการลงมือทำให้มากขึ้นด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ย เรียกว่าเราจะกลายเป็นความรู้ท่วมหัวนะ เอาตัวก็ ไม่รอดนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวนี้ แล้ว อยากจะมาพูดถึงอันนี้ด้วยครับ เพื่อจะพูดถึงอันนี้นะผมก็ หนังสือเล่มนี้ที่ผมกำลังอ่านอยู่เนาะคือ How Will You Measure Your Life นะครับตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยฮะอยู่แค่ไม่กี่หน้าเองนะครับ <laughs> เพราะอะไรเพราะเพราะสิ่งนี้ครับประโยคนี้เลยนะฮะคุณวิโยบอกว่า ถ้าจะให้ผลดีนะครับ จงอ่านหนังสือในวันที่ไม่เร่งรีบรุ่มร้อน อ่านในห้วงตอนที่มีความสงบในใจ เป็นการอ่านเพื่อขบคิดให้เกิดปัญญา ไม่ใช่อ่านเพื่อสะสมเรื่องราวหรือเนื้อหา ด้วยการอ่านตามวิธีที่กล่าวมาหนังสือเล่มนี้จึงจะทรงคุณค่าและให้ประโยชน์สูงสุด อ่านแล้วจงหยุด หยุดและจงคิดทบทวน เหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาว่าความมุ่งมั่นปรารถนาในชีวิตของเราคือสิ่งใด เราได้ใช้กลยุทธ์ใดในการนำพาตนเองไปสู่จุดนั้น เราจะใช้เวลาพลังงานและปัญญาอันมีขีดจำกัดของเราอย่างไร ที่จะทำให้การเดินทางไปสู่จุดหมายนั้น เป็นไปอย่างรื่นรม สมดุล เกื้อกูลคนรอบข้าง ไม่ทิ้งครอบครัว บุตรหลาน เพื่อนมิตร กระทั่งคุณค่าที่แท้แห่งชีวิตไว้เบื้องหลัง อืม ก็หนังสือเล่มนี้นะ ที่กล่าวแบบนี้เพราะว่ามันคือเรื่องของชีวิตเนาะ เออ เราจะเรียกว่าอะไร ปัญญาวิชาชีวิตนะฮะ เราจะวัดผลนะครับ สิ่งต่างๆในชีวิตของเราอย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรนะว่าเรามีความสุขประสบความสำเร็จนะฮะ มันต้องตั้งคำถามเยอะทีเดียว ทีนี้เวลาที่เราอ่าน เวลาที่เราเลือกสิ่งใดๆมาอ่าน หรือเวลาที่เราคิดว่าอยากจะอ่าน ลอง ลองเปลี่ยนจากการมองว่าเราจะต้องอ่านให้ได้มากขนาดไหน เป็นอ่านแล้วเราจะได้นำกลับมาทบทวนกับชีวิตของเราอย่างไร นะมาใคร่ครวญกับชีวิตของเราอย่างไร นะครับ อาจจะใคร่ครวญถูกบ้าง ใคร่ครวญผิดบ้าง แต่อย่างน้อยที่สุด เราฝึกนิสัยของการที่เราเนี่ยอ่านอะไร เห็นอะไร และนำกลับมาใช้ในชีวิตจริงของเรา ผมคิดว่าแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย เรียกว่าได้เรียนรู้จริงๆ แล้วมันจะส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตของเรามากกว่าการอ่าน เพียงแค่เพื่อได้ตัวเลขว่าเราเนี่ยอ่านมาเยอะมากขนาดไหน เอาละครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดรับการแจ้งเตือนนะฮะ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะได้เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้ไม่พลาดนะ ก็ถ้าเกิดคุณมีประเด็นที่เห็นต่าง หรือมีความคิดเห็นมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนได้นะ หรือคุณไปเจอบทความอะไรดีๆฮะ ก็แนบลิงก์เอาไว้ได้นะครับผม เผื่อจะได้แบบ เออ ใครที่ชอบ topic นี้ หรือว่าสนใจเรื่องนี้อยากคิดต่อทบทวนต่อก็อาจจะได้ไปค้นหาหรือได้ไปดูข้อมูลกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกเช่นเคยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ